อ่ะโอเค ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะทำอะไรมันต้องมีแรงบันดาลใจนะอ่าแรงบันดาลใจแต่มานี่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นตอนที่ไปไต้หวันครั้งแรกเนี่ยแต่มาไปเยี่ยมโรงพยาบาล มูลนิธิสือจินะอ่าภิกษุณีอ่าเจิ้นอ่ารู้สึกว่าเจิ้นเหยียนฟาซือนะเป็นภิกษุณีอ่าท่านความเป็นไปมาจะมาเล่าเรื่องภาวะเรื่องโรงพยาบาลนี้ให้ท่านนะให้พวกเราฟังนิดหน่อย เสร็จแล้ว ท่านไปเห็นบันได โรงพยาบาล โรงพยาบาลเล็กๆเนี่ยโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลอะไรเนี่ยปุ๊บว่าโรงพยาบาลเอกชนไม่รู้จำไม่ได้นะเสร็จแล้วเห็นเลือดกองเห็นมีเลือดอยู่ตรงนั้นท่านเลยถามคนแถวนั้นว่าเฮ้ยทำไมเลือดเอ่อเป็นเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ยเลือดมันทำไมจะมากองอยู่หน้าบันไดเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไงไปยังไงคนเลยบอกว่ามีแม่แม่แม่ลูกอ่อน จะไปคลอดที่โรงพยาบาลน่าจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคิดว่าเสร็จแล้วไม่มีสตังค์หมอไม่รับคลอดเขาก็เลยออกมาพอออกมาปุ๊บไม่ทันเลยก็เด็กก็ ออกมาตรงบันไดเลยท่านเห็นเลือดปุ๊บโอ้โหท่านเลยแอบเลยท่านเลยบอกโอ้โหเสียใจมากๆท่านเลยอธิษฐานจิตอยากจะสร้างโรงพยาบาล พอตั้งแต่นั้นมาท่านก็รวบรวมสมาชิกประมาณสามสิบกว่าคนแม่บ้านให้คนออกตังค์วันละหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาททุกทุกวันนะวันละหนึ่งบาทสามสิบวันก็สามสิบบาทถ้าสี่ห้าสิบปีเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งบาทนี่ก็ถือว่าไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะถือว่าเยอะแหละ รวมๆสุดท้ายเนี่ยตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้นะทั้งหมดประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วน่าจะเหยียบห้าสิบห้าปีแล้วท่านมีโรงพยาบาลทุกอำเภอทุกทุกอำเภอแล้วก็โรงพยาบาลใหญ่แล้วก็มีมหาลัยแบบเนี้ยคล้ายๆว่ามหาลัยขอนแก่นอันนั้นเป็นมหาลัยสือจิมีเกี่ยวกับการแพทย์ทุกสาขาเลยแล้วก็มีโรงพยาบาลเกือบทุกที่แล้วก็ตอนเนี้ยประมาณห้าสิบปีมาเนี่ยมีสมาชิกประมาณสี่ล้านกว่าคนตอนนั้นนะตอนห้าสิบนะตอนนี้น่าจะประมาณว่าน่าจะสี่ล้านห้าล้านหกล้านแล้วไม่ทราบนะในประเทศไทยก็มีอยู่ที่อำเภอฝาง มูลนิธิสือจิอาตมาเห็นนี่ปุ๊บอาตมาเลยอาตมาอยากจะสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงพยาบาลแบบท่านเหมือนกันแต่เนี่ยว่าอาตมาความรู้ก็หางอึ่งอะไรแล้วก็มีเนี่ยมันดูถูกตัวเองมากเกินไป ตอนหลังพอดีพาคณะชุมชนชาวโศกที่หมอเนี่ยแพทย์อะไรเป็นตะเวนเป็นแต่ถ้าไปเป็นคณะทัวร์เลยว่าทัวร์สุขภาพทัวร์ทัวร์ศึกษาอาตมาก็จะไปพาไปที่มูลนิธิเนี่ยไปโรงพยาบาลนี่ตลอดเลยไปศึกษาไปศึกษาวิญญาณของเขาว่าเอ๊ะเขาทำไมทำได้นะเสร็จแล้วก็ พออะไรนะ อาตมาขับรถไปแล้วมาก็คุยมาเล่นๆลอยๆมาอาตมาอยากสร้างโรงพยาบาลแบบสือจิแต่โรงพยาบาลอาตมาว่าอาตมาจะเอายิ่งใหญ่กว่า อะไรนะโรงพยาบาลสือจิจะให้มีทั่วประเทศไทยเลยปีนั้นปีคศสองพันหกอาตมาอธิษฐานจิตว่าอยากจะสร้างโรงพยาบาลเมืองประเทศไทยมีกี่จังหวัดนะ หกสิบเจ็ดจังหวัดตอนนั้นตอนนี้เจ็ดสิบหกจังหวัดละหรือว่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดฮะ เจ็ดสิบเจ็ดแล้วโอ้โหไวมากปีที่แล้วนี่เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด อาตมาอธิษฐานปีสองพันหกดังนั้นเหตุปัจจัยที่เราอธิษฐานจิตเนี่ยใครจะทำอะไรแค่บางทีเนี่ยอธิษฐานจิตปุ๊บเนี่ยเอ๊ะมันไปตามคลื่นของเราเลยนะมันจะสื่อออกมาเลยอ่าเนี่ยเลยก็มามีเชิญมีคนมาเชิญมาขอสสแล้วก็สอนวสแล้วโอ้ลูกศิษย์ไปนั่นเลยแล้วก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นมาประมาณสามปี ปีคศสองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันเก้า สามปีอาตมาใช้เวลา อาตมามาเปิดคอร์สที่เชียงใหม่ได้ประมาณเกือบสิบรุ่นนะแล้วก็ไปสอนต่างจังหวัดอีกเป็นสิบสิบรุ่นเลยอ่าเสร็จแล้วลูกลูกศิษย์เนี่ยมีประมาณห้าร้อยกว่าคนโอ้อาตมาดีใจมากโรงพยาบาลอาตมามีทั่วประเทศไทยเลยขอนแก่นนี่น่าจะเกินร้อยแล้วนะอ่ามาเนี่ยเมื่อวานก็ไปเยี่ยมคลินิกของหมอเยี่ยมอ่าอ่าคลินิกหมอตู่วันนี้จะไปแล้วมีคลินิกหมอหญิงอีกอะไรอีกหลายคลินิกไปไม่ได้นะโรงพยาบาลอาตมาเยอะมากนะคือเปิดเป็นคลินิกไอ้ที่ไม่เปิดคลินิกที่เป็นมอถอนี่ก็เยอะมากๆเยอะจนไม่รู้เขาจะไปจับตรงไหนนะมันมีทุกกล่อมหญ้าแล้วเดี๋ยวเป็นหมื่นละเนี่ยอาตมาโรงพยาบาลอาตมานี่มีทั้งถูกกฎหมายด้วยไม่ถูกกฎหมายด้วยถูกกฎหมายก็คือมีใบประกงประกอบเปิดคลินิกไม่ถูกกฎหมายก็นั่นนะมวยวัดนะไปตั้งเวทีอยู่ที่วัดนะยกเตียงไปตุ๊บตับตุ๊บตับในหมอจรัสตอนนี้ลูกศิษย์อาตมาอยู่ที่วัดบางนอนก็รักษาคนหนึ่งวันหนึ่งเป็นยี่สิบสามสิบคนมีเตียงสองสามเตียงมีลูกศิษย์ช่วยด้วยก็ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายมีตู้อันหนึ่งก็แล้วแต่เขาจะบริจาคถวายวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งแล้วตัวเองเอาครึ่งหนึ่งอะไรเนี่ยนะก็ปีสองพันเก้าก็นี่แหละได้อธิษฐานจิตไปที่สร้างโรงพยาบาลที่อินโดนีเซียอีกแล้วก็สำเร็จนะองค์อินโดนีเซียมีประมาณ สองหมื่น กว่าเกาะแต่มาไปทีหนึ่งเนี่ยตอนหลังเนี่ยเดือนหนึ่งไม่พอเลยแทบไม่พอนะเกาะใหญ่ๆนี่มีเกือบทุกเกาะแล้วเนี่ยอินโดนีเซียตมามีสามมูลนิธิมูลที่หนึ่งก็เนี่ยเราอยู่ดูข้างหลังเนี่ยยายาซัน ไตโรแพคติกมูลที่อันแรกอันที่สองเป็นยายาซันตาหลง Therapy อ่าก็เป็นชื่อตมาเหมือนกันอันที่สามนี่จะเป็น ยิปมัน Therapy หรือว่ายงชุน Therapy เราเปิดดูไปเลยยงชุน Therapy ไตโรแพคติกตาหลง Therapy อินโดนีเซียตอนนี้มาแรงมากนะคนกำลังเริ่มถ่ายทอดกันเองได้แล้วนะถ่ายทอดถ่ายสอนกันแล้วตมาไปเนี่ยไปแค่อะไรนะ ไปแค่เก็บสวยแค่นั้นแหละไปตรงนี้ตรงนี้เอาอาจารย์ถวายมาหนึ่งเมื่อวานเนี่ยเหมือนกับเมื่อวานมีแต่คนเอาตังมาถวายอาตมาก็ไม่รู้สงสัยเราปลูกอะไรนะหว่านเมล็ดพืชไปแล้วประมาณประมาณสองพันเก้าตอนนี้ก็เมล็ดพืชเนี่ยมันเริ่มออกดอกออกผลแล้วเราเข้าไปเก็บเมล็ดพืชเหมือนกันอาตมามาขอนแก่นเนี่ยอาตมามาหว่านเมล็ดพืชไปเจ็ดคอร์สแล้วนะตอนนี้ เมล็ดพืชเนี่ยบางคนก็บางเมล็ดพืชก็เหี่ยวเฉาตายไปก็มีน้ำมันท่วมนะแต่บางเมล็ดพืชก็ออกดอกออกผลดีเหมือนกัน นี่แหละนะแล้วก็ปี สองพันสิบสาม อาตมาก็อธิษฐานจิตอยากจะได้สร้างโรงพยาบาลให้ไปทั่วโลกได้ไปนิวซีแลนด์ ปีหนึ่งสี่ก็ได้ไปโน่นอ่ะยุโรปหนึ่งหกก็ได้ไปอเมริกาฮาวายเลยไม่รู้ว่าการแรงอธิษฐานจิตเนี่ยเราอยากจะสร้างโรงพยาบาลให้ไปทั่วโลกปุ๊บเนี่ยมันได้ไปจริงๆนะไปถึงหมดเลยอ่าก็นี่แหละเป็นแรงบันดาลใจที่เห็นภิกษุณีที่ไต้หวันท่านสร้างโรงพยาบาลอาตมาก็เลยอยากสร้างโรงพยาบาลอาตมาก็จะสร้างไปเรื่อยๆนะอาตมาไม่มีอาคารไม่มีอะไรอาตมามายืมอาคารพวกเราใช้เนี่ยอาตมาก็ได้สร้างโรงพยาบาลไปอีกประมาณสี่สิบสี่โรงละวันนี้ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปเชียงใหม่ก็จะได้สร้างโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอีกก็จะสร้างไปเรื่อยๆสร้างไปจนจนเขาบอกว่าอาจารย์หยุดสร้างได้แล้วมันเยอะเกินไปแล้วอาตมาก็จะค่อยหยุดนะวันนั้น โอเคที่จริงมีอันหนึ่งเมื่อกี้หล่นไปที่จริงที่ออกมาสอนนี่มีอันหนึ่งอาตมาก็เสียใจนะปีคศสองพันเจ็ดเรื่องการแพทย์นี่อาตมาก็เสียใจที่จริงอาตมาจะว่าเกลียดการแพทย์ก็ใช่นะอาตมาไม่ชอบมาเป็นหมอเป็นอะไรนะเพราะว่าบางทีหมอเนี่ยอายุสั้นเขาว่าเขาทำงานเหนื่อยทำงานมีแต่ให้คนให้คนคือหมอเนี่ยเป็นผู้ให้ผู้เสียสละอาตมาก็ไม่ชอบแต่กลับกันนะด้านกลับกันเนี่ยตอนที่โยมพ่อป่วยปีคศสองพันเจ็ดเนี่ยป่วยด้วยโรคอะไรนะหัวใจล้มเหลวเกือบตายนะเข้าโรงพยาบาลปุ๊บเข็มหนึ่งหมื่นห้า โอ้โหบาดใจอาตมาเลย อยู่ ไอ ซี ยู สองคืน ออกมาปุ๊บวันที่สาม อะไรนะ ไอ ซี ยู ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่นห้า โอ้นอนราคาแพงมากนะโรงแรมยังคืนหนึ่งก็ไม่แพงขนาดนี้นะโรงพยาบาลนี่ไปนอนเนี่ย ไอ ซี ยู เนี่ยแพงนะใครอย่าอย่าไปนอนก็แล้วกันนะอ่าเพราะสี่หมื่นห้า พอสี่หมื่นห้าปุ๊บคนไข้ก็ไปไหนไม่ได้ยังนอนติดเตียงอยู่ คุณหมอหรือว่าอะไรนะเคาน์เตอร์เขาต้องมาเคลียร์ไปมีกฎว่าต้องเคลียร์เลยนะเงินในห้อง ไอ ซี ยู กันแล้วถึงจะให้นอนต่อ แต่มาเจ็บใจนะดูโอ้โหทำไมทำไมนะเดี๋ยวนี้คนไม่มีตังค์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าโรงพยาบาลนะต้องมีตังค์เยอะๆนี่แหละเป็นเหตุให้อาตมาต้องออกมาหรือว่าเอาอะไรความสามารถความรู้ที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมาจากไต้หวันก็ดีหลายๆประเทศก็ดีก็มาอยากจะให้คนไทยเนี่ยมาป้องกันกันก่อนนะอย่าไปอย่าเป็นเจ็บอย่าป่วยอย่าอย่าอะไรเพราะว่าถ้าป่วยเนี่ยโดยเฉพาะสิงคโปร์หรือว่าอเมริกาหรือว่าประเทศที่เนี่ยถ้าเราไม่มีประกันสังคมไม่มีสามสิบบาทตายทุกโรคอะไรเนี่ยนะไม่ใช่สามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยอดเลยนะอ่าสิงคโปร์นี่เหมือนกันแต่มาเคยป่วยที่สิงคโปร์นอนเจ็ดคืนน่ะนะเจ็ดคืนแปดวันตอนโรคซา หมดไปประมาณ แปดหมื่น เกือบแสนโอ้อาตมาก็ตกใจแต่โชคดีที่อาตมามีลูกศิษย์ออกให้หมดอาตมา สามพัน กว่าดอลลาร์ สามพัน กว่าเหรียญ นี่แหละบางที คนเราไม่กลัวไม่กลัวตายนะแต่กลัวป่วยบางคนยิ่งเป็นมะเร็งเนี่ยบางคนป่วยหมดเนื้อหมดตัวขายบ้านขายรถขายอะไรนอนพอไม่มีตังค์ปุ๊บเนี่ยไปทิ้งอยู่วัดคำประมงนะวัดหลวงพ่อน่ะเอาให้หลวงพ่อเลี้ยงหลวงพ่อต้องมีภาระเนี่ยเลี้ยงดูแลปีหนึ่งเดือนหนึ่งเป็นล้านล้านเลยค่าใช้ยาค่ายุคยาอะไรเนี่ยสงสารนะบางทีเนี่ย อาตมาเลยคิดว่า วิชาของเราที่เราเรียนไปวันนี้นะอาจจะได้ช่วย ลดหย่อนค่าใช้จ่ายยาหรือว่าหมอผ่าตัดอะไรไปส่วนหนึ่งนะจากค่ายาเป็นปีหนึ่งเป็นพันพันล้านแต่ไม่แน่ปวดหลังปวดเอวเลยเนี่ยเราอาจจะได้ผ่อนผันหนึ่งผ่อนผันหรือว่าเบาเบาสังคมเบาภาระอะไรไปหน่อยหนึ่งนะโอเคอ่ะเช้านี้อาตมาก็เมาโมอะไรมาเยอะแล้วนะเราก็ขอหันหน้าไปตรงข้างหน้าเดี๋ยวเราจะได้เรียนท่าเก็บตกทวนให้ท่าวันนี้ดูอีกรอบหนึ่งนะ โอเคอ่ะนั่งโต๊ะนั้นแหละนะ